เอส ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
Fifty-three.
แอนเนาะก็คือมาทานมันจะอยู่ข้างนอกของสำหรับให้เด็กเล่น เป็นไปค่ะเราจะพาไปสั่งอาหารกันดูของเราของเราเป็นนะเนาะเราก็ไม่รู้มีเป็น passion fruit
Spanish bacon
Yummy girl
Adventure.
Oh, some, oh, some.
What?
ว่าซื้อลูกบาเบ้จะให้ตังค์เด็กๆคนละหนึ่งแอนละห้าสาวว่าเหรอจ้าเป็นนาฬิกาค่ะครอบผมยางมัดผมอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
Fifty-three.
ห้าง Stockland เนาะก็คือเรามาทานอาหารเช้ากันค่ะร้านอาหารที่เรามาทานมันจะอยู่ข้างนอกของห้าง Stockland Harbour ที่นิวเซาท์เวลส์เนาะซึ่งร้านอาหารที่เรามาทานก็มีชื่อว่า The Coffee Club ที่เรามาทานข้างนอกนี่ก็คือว่าฝั่งด้านนอกตรงนู้นเขามีที่สำหรับให้เด็กเล่นเป็น park สวนสาธารณะให้เด็กเล่นนะเนาะเราก็เลยเลือกมาทานตรงนี้แล้วเด็กๆก็จะได้ไปเล่นเวลาเราทานกันเนาะเพราะว่าเด็กๆทานไม่เยอะอ่าไปค่ะเราจะพาไปสั่งอาหารกัน แต่เราคิดว่าเราน่าจะสั่งแบบว่าสแกน คิว อาร์ code เนาะเดี๋ยวไงก็ไปดูข้างในก่อนแล้วก็ค่อยมาดูว่ามันเป็นยังไงเนาะสรุปแล้วเราก็จะต้องสแกน คิว อาร์ code เพื่อดูเมนูในโทรศัพท์เนาะเมนูก็มีให้เลือกหลายอย่างเนาะตอนนี้เป็นช่วงเช้าก็คืออาหารเช้าก็จะเป็น break breakfast เนาะเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะจะซื้ออะไรเดี๋ยวดูก่อนเครื่องดื่มที่เราสั่งมากันแล้วค่ะเด็กๆได้กันคนโตได้กันดูของเราของเราเป็นนะสมูทตี้ปั่นผักเนาะเราก็ไม่รู้มีผักอะไรบ้างเนาะผักรวมของสามีเป็น passion fruit
Spoke to Dad last night. Dad reckoned she was pissed.
Yummy girl
Fucking
Yummy girl
Adventure.
Some, oh, some strawberry, let's do it. Mm, yummy.
อาหารของเรามาแล้วค่ะ นี่เป็น big breakfast เนาะตอนแรกเราว่าจะสั่งไอ้ที่ว่า smash avocado เนาะแต่ เราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เราก็เลยแชร์กันคุณกับคุณสามีเป็น big breakfast ตัวนี้เลยเนาะซึ่งมีหลายอย่างมากนะคะมาทานอาหารเช้ากัน มาดูของหลานสาวเอ่อลิลลี่บ้างเนาะของสาวหลานสาวลิลลี่เป็นแพนเค้ก Yummy ลิลลี่
Uh, salmon and avocado breakfast.
What?
Why you look by baby just camera is it like this?
Uh, look at me.
When you go on very sunny side.
Yeah, make nice face.
หลังจากที่ทานอาหารเช้ากันเสร็จเนาะก็คุณสามีกลับมาบ้านพวกเราทุกคนก็คือกลับมาบ้านแล้วหลังจากนั้นก็คือคุณสามีได้เงินเป็นเงินสดเนาะก็คือได้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วคือเขาก็เลยบอกเราว่าเขาจะให้ตังค์เด็กๆคนละหนึ่งร้อยซึ่งหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็คือของเซน่าหนึ่งร้อย and หลานสาวบิลลี่ and ไบร์อีกคนละหนึ่งร้อยรวมกันทั้งหมดก็เป็นสามร้อยเขาจะให้ตังค์เด็กๆคุณสามีเขาบอกเขาจะให้ตังค์เด็กๆเพื่อไปซื้อของเล่นอะไรก็ได้ที่เขาต้องการเนาะเราก็เลยจะต้องออกไป Stockland กันอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วเดี๋ยวรอประมาณสักบ่ายสองเราก็จะพาเด็กๆไปซื้อของเล่นที่คุณสามีให้เงินสามร้อยดอลลาร์สำหรับซื้อของเล่นให้เด็กๆเนาะไปค่ะ ออกเดินทางไปเจอกันที่ห้าง Stockland เลยเนาะ Hey Violet!
Violet.
This is for Violet.
What do you say? What, what do you say?
This is for Lily. วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันค่ะอยู่ในห้างแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเด็กๆจะได้จะซื้ออะไรกันที่
I don't know.
คุณสามีซื้อให้อ่ะเนาะนี่ก็จะเป็นร้านแรกที่เด็กๆเข้ากันก็เป็นร้านจิวเวลรี่เนาะตอนแรกเราก็คิดว่าเขาจะไปร้านพวกของเล่นอะไรอย่างงี้ที่ไหนได้ไม่ใช่เลยค่ะนี่ของพวกนี้ก็คือของเป็นของที่เซน่าชอบมากพวกหินพวกอะไรพวกเนี้ยเนาะฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้แห้ง เสียบแจกันเอาไว้ตกแต่งบ้าน เซน่าเจอของที่เขาอยากได้แล้วอยู่ตรงนี้ค่ะนี่เป็นสร้อยข้อมือน่ารักเชียว ไปค่ะ ไปอีกร้านหนึ่งกัน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเจวเวลรี่เหมือนเดิมเนาะนี่ของเยอะมากร้านนี้ของแบบน่ารักน่ารักของเด็กๆนี่เยอะมาก
ดูร้านสาววันเหรอได้เป็นนาฬิกาค่ะนี่เนาะส่วนในถุงนี้ด้วยนี่เป็นไอ้พวกสีผมที่เอาใส่กับผมว่าที่ครอบผมยางมัดผมอะไรพวกนี้เนาะนี่
เซนาได้สร้อยข้อมืออีกแล้ว แล้วก็มาต่อกันที่เครื่องดื่ม Sharetea แล้วก็มาอยู่กันที่ food court เด็กๆ อยากกินซูชิค่ะ ส่วนเซนาอยากทาน เค เอฟ ซี บริเวณภายใน food court คนเยอะมากและเราก็มาต่อกันที่ park ที่ยังอยู่ในห้างอยู่เนาะวันนี้เด็กๆก็มีความสุขกันมากที่ได้เงินคนละหนึ่งร้อยดอลลาร์สามคน เพื่อมาซื้อของเล่นแบบฟลุกๆเนาะวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะที่พาเด็กๆมาช้อปปิ้งด้วยกันส่วนวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะบาย